อี พี ที่ห้าจ้ะสวัสดีค่ะ อยู่กับสองป้าวิไลคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะป้าวิไลที่เก็บภาพบรรยากาศร่วมเด้อค่ะขากลับแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งย่างทีละลานหินปุ่มลานหินปุ่มนี่มีเนื้อที่ถึงถึงสองร้อยไร่เนาะค่ะเฉพาะหินปุ่มนี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องป้าวิไลก็ย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกลับกับลูกเนาะค่ะไปทีมงานป้าวิไลหกหกคนเนาะค่ะพี่น้องไปน้อยๆก็สิเสียวแหน่อยู่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าไกด์เพิ่นก็พานำเที่ยวอย่างดีเพิ่นแนะนำบอกต้นนั่นต้นนี้ปุ่มนั่นปุ่มนี่เนาะค่ะพี่น้อง ไปอะไรก็ย่างไปตอกแตกตอกแตกขากลับละบาดนี้ ขากลับแล้วจ้าขากลับก็งาม สวยสดงดงามป้าวิไลเก็บภาพยาวๆเด้อค่ะเด้อโปรดติดตามคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณทุกยอดวิวที่มอบให้ค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ป้าวิไลรวมประมวลภาพมาให้เบิ่งธรรมชาติธรรมชาติสวยงามธรรมชาติสร้างสรรค์พี่น้องผุ่นลานหินปุ่มยางไป เขตอุทยานภูหินร่องกล้าเพนว่าไปไล่กับผ่านหลายเที่ยวบ่ได้เข้าเที่ยวนี้มีโอกาสก็เลยเข้าได้คลิปตั้งหลายคลิปเนาะค่ะพี่น้องคลิปยาวสี่ห้าคลิปเด้อค่ะเด้อ อี พี ที่ห้าเลยล่ะนี่ ยาวไปยาวไปค่ะ สวยสดงดงามเย็นสบายเด้อค่ะพี่น้อง คอนเทนต์มีอยู่รอบตัวป้าวิไลก็จัดให้เนาะค่ะเด้อย่างไปเที่ยวไปเว้ากันไป ผู้เพิ่นเป็นไกด์เพิ่นก็อธิบายไปหม้องหันหม้องนี้หินนั่นหินนี่เพิ่นอธิบายบอกทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ป้าวิไลเลยเก็บมาให้เบิ่งเด้อค่ะหินโง่ๆคืออันนั้นโจโดเจดีย์หินคือกบหินคือพญานาค มีเยอะแยะเด้อค่ะพี่น้องมีรูปแบบธรรมชาติสร้างสรรค์จ้า น้ำไหลน้ำซึมคือน้ำตกน้ำก็เย็นในคลองในห้วยน้ำไหลตอกแตกตอกแตกกินได้สะอาดปลอดภัยเพิ่นว่าผู้เพิ่นพาย่างน้ำไหลน่ะ ยาวไปยาวไปจ้า ธรรมชาติแบบนี้หายากคันบ่แม่นอุทยานนี่หินเบิ่งติล่ะ หินเพิ่นน่ะเขียวๆนั่นคือต้นมอดเพิ่นว่ามันสิเกิดได้ทั่วไปเกิดในโขดหินเกิดในต้นไม้เด้อค่ะพี่น้องอันมอดนี่เกิดได้ทั่วไปจ้ะนี่ อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นแก่โตแน่ออกสีนี่ ย่างนี่นุ่มคือปูพรมเด้อพี่น้อง ออกในหินเด้อค่ะเด้อ นี่น้ำซึมน้ำไหล น้ำซึมออกจากโขดหินเนาะค่ะ ยาวๆไปจ้า ชมยาวๆไปเด้อค่ะเด้อ นี่น้ำซึมน้ำตกน้ำไหลออกจากโขดหินนี่เบิ่งติพี่น้องธรรมชาติ